สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์ก็มาอยู่ใน map ทำงานกันเป็นทีมนั่นเอง วันนี้ค่ะน้องไอซ์ก็มาอยู่กับเพื่อนน้องไอซ์นั่นเอง นี่นะคะวันนี้นะคะน้องไอซ์เนี่ยก็จะมาเล่นเกมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอซ์ด้วยนะ ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเล่นด่านนี้ค่ะ เขาวิ่งไปเลยเข้าไปกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มันก็จะเป็นเขาวงกตนะคะ ให้เราวิ่งอย่างนี้เลย แล้วเราก็หาปุ่มไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นเราเจอปุ่มสีชมพูนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็กดไปนะคะ กดเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเพื่อนเราเนี่ยจะเข้าสีไหน แล้วก็กดไปก่อน นี่นะคะ ก็เราก็กดไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาสีอื่นนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะเดินกลับมาวนที่เดิมนะคะ ไปกันเลย ผิดผิดผิด โอ้โห บอกเลยนะคะคราวนี้แบบยากมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรากดสีแดงนะให้เพื่อนนะ ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย หากันไม่เจอแล้ว เนี่ยนี่ไงเจอเพื่อนแล้ว ฮะเดี๋ยวเราบอกให้เพื่อนเราเนี่ยไป ตามมาตามมาตามมา โอเคนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ทำการเดินมั่วเรียบร้อยเลยนะคะ เกมนี้ค่ะน้องไอเคยเล่นกับเพื่อนไปแล้วนะ สีแดงสีแดง เร็ว เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราไปหาสีแดงนะโอเคหาเจอแล้วหาเจอแล้ว อ้าวโอเคเข้าได้แล้วนะคะ แล้วกี้มันมีประตูสีเหลืองให้เรากดสีเหลืองนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนเราน่าจะไปเข้าสีเหลืองนั่นเอง ดึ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 ง โอเคนะคะ ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เกมน่าจะได้แล้วนะคะ ไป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  แล้วเราก็จะให้เพื่อนเรากดสีแดงนะคะ แล้วเราก็จะผ่านประตูนี้ แล้วให้เพื่อนเรากดสีเหลืองโอเค ก็คือประตูตรงสีน้ำเงินมันก็จะพาเราชนะนะ แต่เราไม่รู้นะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยเพื่อนเราจะทันหรือเปล่าไปกดสองคน ไปมันมีเวลาอยู่เร็ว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  มาเร็ว เพื่อนเราทันไหมไม่ทันนะคะ เดี๋ยวขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ยไม่ทันไม่ทันทำไงดี โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะน้องไอก็มาแก้ตัวเรียบร้อยนะบายตานี้จะทันไหมต้องมารอลุ้นกัน ก็ใครอยากเล่นแบบนี้ก็มาเล่นกันได้นะสำหรับนี้น้องไอขอบ๊ายบายค่ะ ก่อนที่น้องไอจะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอด้วยนะบ๊ายบาย สนุกมากเลย